สามอันดับสินค้าไทยที่มีศักยภาพเติบโตได้ในตลาดอาเซียนมีอะไรบ้าง อาทิ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ไทยส่งออกสินค้าสำคัญ รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ และน้ำตาลทราย ไทยนำเข้าสินค้าสำคัญ น้ำมันดิบ ถ่านหิน เครื่องจักรกล และส่วนประกอบ สินค้าไทยที่มีศักยภาพได้แก่ อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม วัสดุก่อสร้าง และสินค้ากลุ่มแฟชั่นไลฟ์สไตล์ บรูไนดารุสลาม ไทยส่งออกสินค้าสำคัญ ข้าว รถยนต์ และปูนซีเมนต์ ไทยนำเข้าสินค้าสำคัญ น้ำมันดิบ เคมีภัณฑ์ และเหล็ก และเป็นโอกาสของไทยที่จะเข้าไปลงทุนในบรูไน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีปลายน้ำต่างๆ ธุรกิจแปรรูปอาหาร โดยเฉพาะอาหารฮาลาล และธุรกิจก่อสร้างครับ ราชอาณาจักรกัมพูชา ไทยส่งออกสินค้าสำคัญ น้ำมันสำเร็จรูป อัญมณีและเครื่องประดับ เครื่องดื่ม และน้ำตาลทราย ไทยนำเข้าสินค้าสำคัญ เครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบ ผักผลไม้ และเสื้อผ้าสำเร็จรูป สินค้าส่งออกไทยที่มีศักยภาพ อาทิ อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม เครื่องใช้ไฟฟ้า และรถยนต์เป็นต้น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ไทยส่งออกสินค้าสำคัญ น้ำมันสำเร็จรูป รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ เหล็ก และเคมีภัณฑ์ ไทยนำเข้าสินค้าสำคัญ สินแร่โลหะ ไม้ซุง ไม้แปรรูป พืชผักผลไม้ สินค้าของไทยที่มีโอกาสในการสร้างรายได้ อาทิ สินค้าอุปโภคบริโภค ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม เครื่องประดับมีดีไซน์ เป็นต้น สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ไทยส่งออกสินค้าสำคัญ น้ำมันสำเร็จรูป เครื่องจักรกล และส่วนประกอบ เครื่องดื่ม และปูนซีเมนต์ ไทยนำเข้าสินค้าสำคัญ ก๊าซธรรมชาติ ไม้ซุง และน้ำมันดิบ สินค้าของไทยที่เป็นที่ต้องการของเมียนมามาก คือ สินค้าอุปโภคบริโภค วัสดุก่อสร้าง เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ และเครื่องสำอาง เป็นต้น สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ไทยส่งออกสินค้าสำคัญ เม็ดพลาสติก น้ำมันสำเร็จรูป เคมีภัณฑ์ รถยนต์ และเครื่องปรับอากาศ ไทยนำเข้าสินค้าสำคัญ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เครื่องจักรไฟฟ้า เหล็ก และเหล็กกล้า และน้ำมันดิบ สินค้าไทยมีศักยภาพในตลาดเวียดนาม อาทิ สินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ และเครื่องสำอาง